สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้อยู่ในช่องนุ้ยทีวีครับผม หลังจากห่างหายไปโดนครับผม กะเวียกหลายช่วงนี้เกี่ยวข้าวครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มากับเมนูนี่ครับผม ก๋วยจั๊บขาหมูครับผมพี่น้อง กระดูกหมูไง เต็มถ้วยยัดๆ เลย มาพี่น้อง โอ้ย หิวข้าวเที่ยงครับพี่น้อง นี่ก็จักโมงละ บ่าย 2 แล้วล่ะคือ มาลุยนำกันครับผมพี่น้อง ตับตอนใหญ่ๆ พุ่น ฝีมือเชฟเมย์ว่าซั่น โอ้ย ตับนี่ตอนเน็ตเข้าปากบ่ลม แต่สำหรับบ่าวนุ้ยนี่บ่เหลือครับผม รุ่นนี้ ใหญ่ปานใดก็เบิด แจ๋วแจ๋ว ต้มก๋วยจั๊บ ใส่ผักคะน้าว่าซั่น นี่ก็กินอยู่ข้างเฮือนครับผมพี่น้อง ข้างสวนกกไม้ของบ่าวนุ้ยนี่ล่ะ แจ๋ว กระดูกก็บ่แม่นตอนน้อยๆ พี่น้องพุ้นนะ กระดูกหมูว่าซั่น ของแซ่บเนาะ มาพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย มีฮอดทอดน้ำมันหมูครับ แคบหมู มาพี่น้องเฮา แห้งกระดูกพี่น้อง ตอนกระดูกพี่น้อง ต่อพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย สมัครเลยมัน ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่เด้อพี่น้อง บ่แม่นเส้นน้อย พุ้นน่ะ นี่ ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ เสียงยำกระดูกอ่อนพี่น้องฟัง ป๊อดป๊อดป๊อด เลือดก็ตอนใหญ่ๆ สุดยอด ลุยต่อ คำใหญ่พี่น้อง อยากตักคำใหญ่ๆ อยู่ แต่มันเหี่ย บ่วงก็น้อยหน่อย เทื่อหน้าสิเอาจองมาพี่น้อง ตักแบบว่าเต็มคำเลย ใหญ่สุดก็ได้ส่ำนี้ล่ะ อันนี้อยู่ข้างเฮือน <coughs> เฮือนก็ติดทางพี่น้อง เสียงดังแหน่เด้อ รถแล่นกาย เสียงดังหลายก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง กินนำพี่น้อง ก๋วยจั๊บเจ้านี่แซ่บแฮง บอกเลย แซ่บหลาย น้ำตาสิไหล เจ้าของก๋วยจั๊บกะคุณเมย์นะครับผม เทื่อหน้าก็สิบอกเพิ่นอยู่ว่า เลือดนี่หั่นตอนน้อยๆ นะ ใหญ่โพด นำไปเผาร้านเขาบ่ เหลือกระดูกหมูตอนสุดท้ายครับ เอาถ้าจัดเทื่อสุดท้าย แจ่มบวก สุดยอด มาพี่น้อง ถึงเวลาจัดสรรอาหารตอนใหญ่แล้ว สูสีกับกำปั้น จ้ำน้ำนำ น้ำนัว กูบ่อยากสิคิดเลยว่า แบบว่า ถ้ากระดูกตกลงไปในหม้อ ในถ้วยนี่ หน้ากูสิเป็นจั่งใด โอ้ พอ คร้านแฮง ถิ่มไปนี่ ได้บุญนำเด้พี่น้อง ที่โยนไป เกลือหมา เกลือไก่ แซ่บหลาย เกลี้ยง โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าคุณแชร์ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว
Yeah.